อร่อยอ่ะ อร่อยมาก กินแต่กาแฟดำแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ มันกินนานๆไปมันก็แบบมันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่พอมาทำอะไรที่มันแบบให้มันอร่อยขึ้นอ่ะเออ มันก็โอเค อรุณสวัสดิ์ทุกคน มาวันนี้เดี๋ยวมาทำสมูทตี้มอคค่าตอนเช้ากัน เพิ่งตื่นเลย เสียงอาจจะไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ แต่เรามา boost กันด้วยสมูทตี้มอคค่าแล้วกัน ใส่กล้วยลงไปก่อนแล้วกัน ก็คือกล้วยหนึ่งลูก ไม่ได้เอามีดมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวหักใส่ลงไปเลยแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอกที่เหลือกิน อร่อย ต่อมาเราจะใส่กาแฟดำ กาแฟดำจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต่อมาเป็นนมแอลมอนด์ทุกคนจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ปกติ Top จะซื้อเป็นกล่องใหญ่ไว้นะ แต่มันหมดเหลือกล่องเล็ก นมแอลมอนด์อาจจะใส่ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ที่เหลือมันจะเป็น optional นะทุกคน ผมจะใส่แค่ สาม อย่างเนี้ยคือมันอร่อยแล้ว ใครไม่ได้ติดหวานมากขนาดนั้นนะทุกคนไม่ต้องใส่ก็ได้นะสตีเวีย เพราะว่าคือความหวานจากกล้วยมันหวานอยู่แล้ว แต่เราจะใส่ผงมอคค่าเข้าไปด้วยปุ๊บ ทีนี้ก็ถึงเวลาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่นทีนี้ก็กดเปิดสองครั้งแล้วก็ปั่นได้เลย นี่ก็เราก็จะกลับเพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อย อร่อยอ่ะ อร่อยมากคืออันเนี้ย Top ไม่ได้ทำครั้งแรกแล้วก็ไม่ทำให้ทุกคนดูนะ คือ Top ทำหลายวันแล้วอะทำหลายครั้งแล้วด้วย มันอร่อยมากๆเพราะปกติอยากสุขภาพดีไง แต่กินแต่กาแฟดำแล้วมันไม่อร่อยอะมันกินนานๆไปมันก็แบบ มันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่พอมาทำอะไรที่มันแบบให้มันอร่อยขึ้นอะเออ มันก็โอเค